ตระกูล เจีย ตระกูลเฮง ตระกูลฮุนตระกูลเตียสี่ตระกูลที่คุมประเทศกัมพูชาอยู่ตอนนี้มันอยู่ที่ธุรกิจสีเทา ต่อจากนี้ไปจะถึงสถานการณ์ปัจจุบัน ผมไม่อยากจะเล่าแบบตัดตอนผมอยากให้ข้อมูลให้มันครบถ้วน สถานการณ์ปัจจุบัน ท่านทั้งหลายครับ เมื่อ สองวันก่อน แพทองธารชินวัตร ในวันที่มีการประชุม สภาความมั่นคงแห่งชาติและวันที่แถลงคือวันพุธที่ประชุม คณะรัฐมนตรีนะแล้วก็ทะเลาะกันนักข่าว แพทองธารชินวัตรยืนยันว่าไม่ได้คุยกับผู้นำของกัมพูชาอีกแล้ว แล้วก็สุดท้ายมาประชุม สภาความมั่นคงแห่งชาติ ก็มอบอำนาจให้ฝ่ายทหาร ฝ่ายทหารก็ทำตามมาตรการที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศต้องการให้ทำนั่นคือเข้มข้นและก็ปิดด่าน ผมเคยเล่าไปแล้วว่าผลประโยชน์ของฮุนเซน ผลประโยชน์ของเฮงสำลินผลประโยชน์ของเจียซิมและผลประโยชน์ของเตียบัน ตระกูล เจีย ตระกูลเฮง ตระกูลฮุนตระกูลเตียสี่ตระกูลที่คุมประเทศกัมพูชาอยู่ตอนนี้มันอยู่ที่ธุรกิจสีเทา บ่อนการพนันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บ่อนแก๊งคอเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีทั้งหลายนี่ต้องจ่ายส่วยให้กับ ผู้มีอำนาจที่พนมเปญ ทหารก็จัดการตัดอินเทอร์เน็ตบ้างปิดห้ามคนไปเล่นบ่อนการพนันสุดท้าย ก็เจรจา ในขณะที่ประกาศดำเนินการตัด ก็เจรจากันไปด้วย เหตุผลที่ ทหารกัมพูชาต้องถอยออกจากแนวที่รุกประเทศไทยมา ไม่ได้เกี่ยวกับการขอร้องของนายภูมิธรรมหรือการเจรจาของนางแพทองธารเลยสองคนนี้โกหกครับ สองคนนี้รู้ทีหลัง หลังจากที่ กองทัพบกแถลง สองคนนี้จึงได้ติดต่อไปที่พนมเปญจึงรู้ว่า ผู้บัญชาการทหารในพื้นที่ตัดสินใจอย่างนั้นจริง พลโทสไลดึกตัดสินใจถอนทหารจริง ก็แค่มาเคลมตัวเองไม่ได้เจรจาตัวเองไม่ได้คุยแต่เป็นฝ่ายทหารคุยเขายื่นเงื่อนไขอยู่สองเงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่งจะปิดด่านถาวร ตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตตัดเกตเวย์ ถ้าไม่ถอนทหาร และ เรื่องที่สองที่เสนอ ให้กับทหารกัมพูชาได้รับทราบ ให้ถอนทหารก็คือหลังจากตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ต ตัด gateway และปิดด่านถาวรเลยปิดสนิทปิดทั้งจุดผ่อนปลนปิดตายเลยเนี่ย ทหารไทยจะยิงไปที่บริเวณที่ทหารกัมพูชา อยู่บนแผ่นดินไทย คือจะยิงไปจุดบริเวณใกล้ๆกับแนวต้นพญาสัตบรรณที่เป็นเขตแดนไทยแต่กัมพูชาลุกเข้ามาเกือบสองร้อยเมตรจะยิงปืนใหญ่ไปที่บริเวณนั้น ถ้าไม่ถอนทหาร จะทำหลังจากหนึ่ง ตัดไฟ ตัดอินเทอร์เน็ตตัด gateway แล้วก็ปิดด่าน ไม่ใครเข้าไม่ให้ใครออก แล้วยังไม่ถอนทหารออกไปอีก กองทัพภาคที่สองและกองกำลังสุรนารีก็จะยิง ไปที่บริเวณที่ทหารกัมพูชาอยู่ และยืนยันว่ายิงไปบนแผ่นดินไทย เมื่อทหารที่อยู่ตรงนั้นรู้ ว่าทหารไทยยิงปืนใหญ่ไปที่บริเวณนั้นแน่ และก็รู้ว่ายิงแม่นด้วยยิงถูกด้วยนี่ เพราะมี จี พี เอส กำหนดแล้วนี่ครับว่าตรงขุด สนามเพาะคูเลตอยู่บริเวณไหนทหารกัมพูชาอยู่ตรงไหนในแผ่นดินไทยนะที่ลุกเข้ามานี่นะไม่ใช่แผ่นดินกัมพูชานะ อยู่บนแผ่นดินไทยที่ลุกเข้ามาทหารจะยิงปืนใหญ่ไปที่นั่น ผู้ที่อยู่แนวหน้าก็แจ้ง ผู้บังคับบัญชาไปตามลำดับขั้นจนถึงพลโทสไลลึก ก็ทหารไม่อยู่ก็จำเป็นจะต้องบอก ฮุนเซนบอกว่าทหารไม่อยู่ เนื่องจากว่า ทหารไทยจะยิงปืนใหญ่ในบริเวณนั้นถ้ายิงปืนใหญ่ไปในบริเวณนั้นเนี่ย ทหาร ประมาณร้อยกว่านายนี่ตายเรียบนะ และทหารก็ไม่อยู่ด้วย บังคับให้ทหารอยู่รอความตายไม่ได้จำเป็นจะต้องถอนทหารออกมา ขอขัดคำสั่งฮุนเซน เพราะ ทหารชั้นผู้น้อยเขาก็ไม่อยู่นี่ทหารกัมพูชาชั้นผู้น้อยจะอยู่ได้ยังไงครับก็ทหารไทยบอกว่าถ้าไม่ออกไป จะยิงปืนใหญ่ไปที่นั่น มาตรการเป็นขั้นเป็นตอนนะครับวันนี้นี่เราระงับการเดินทางไปเล่น การพนันของคนไทยแล้วก็ตัดอินเทอร์เน็ตบางส่วน ถ้ายังไม่ถอนทหารวันนี้เขาก็จะปิดด่านชายแดนทั้งหมดตัดไฟตัดน้ำตัด gateway และยังไม่ออกไป วันพรุ่งนี้ก็จะยิงปืนใหญ่ไปถล่มที่นั่นนี่คือสามขั้นตอนที่ได้แจ้งให้กับกองทัพ ภาคที่สามของกัมพูชาทราบ สุดท้ายมีการเจรจากัน พลโทสไลดึก มาพบกับรองแม่ทัพภาคสอง มาพบกับ ผู้บัญชาการกองกำลัง สุรนารี ที่แนวเขตติดต่อบริเวณต้นตีนเป็ดหรือต้นพญาสัตบรรณก็ตกลงกันว่า จะออกไป จะเคลื่อนทหารไปอยู่จุดเดิมก็อยู่ทางทิศใต้ของศาลาตีมุกต่ำลงไปห่างจากศาลาตีมุกประมาณสักเกือบสองร้อยเมตร เป็นแนวเดิมเพราะบริเวณศาลาตีมุกเป็นข้อตกลงของสามชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบสอง ที่เริ่มสร้างศาลาตีมุกว่าตรงนี้ให้เป็นเขตโนแมนแลนด์ ไม่เป็นพื้นที่ของใครไม่เป็นพื้นที่ของไทยไม่เป็นพื้นที่ของลาวและไม่เป็นพื้นที่ของกัมพูชา นี่คือโนแมนแลนด์จริงอยู่ตรงศาลาตีมุก ไอ้ที่ทักษิณกับ ภูมิธรรมบอก หลังแนวต้นพญาสัตบรรณไปว่าเป็นโนแมนแลนด์นั้นไม่จริงอันนี้น่าจะเอารองเท้าทหารไปตบปากของคนสองคนนี้นะ ไปพูดได้ยังไงว่าอันนั้นแผ่นดินไทยมันจะเป็นโนแมนแลนด์ได้ยังไง และไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์ด้วย ไม่มีพื้นที่อ้างสิทธิ์ในพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรตั้งแต่ช่องสงำมาทางทิศตะวันออกจนถึงสามแยกลาวเพราะมันเป็นหน้าผา ที่เขาไม่ปักหลักเขตที่ผมเล่าเมื่อวานนี้เพราะมันเป็นหน้าผามันไม่จำเป็นจะต้องปักหลักเขตมันชัดเจนอยู่แล้วในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เอาละครับเมื่อทหารกัมพูชาถอน สาเหตุหลักที่ถอนก็คือ กลัวตายเพราะทหารไทยจะยิงปืนใหญ่ไปที่นั่นไม่มีทหารกัมพูชาอาสาอยู่บริเวณนั้น มันก็ภาวะจำยอมต้องถอน ทหารออก และน่าเกลียดที่สุดไอ้รัฐมนตรีกลาโหมของไทยไปขอบคุณกัมพูชาว่าถอนทหารแต่ทำไมไม่ขอบคุณทหารไทยที่กดดันจนกระทั่งทหารกัมพูชาต้องยอมถอนทหารออกไป อย่างหมดสภาพ นี่มันรัฐมนตรีไทยหรือว่ารัฐมนตรีเขมรเนี่ย ไม่ขอบคุณทหารไทย ไม่ขอบคุณแม่ทัพภาคสองไม่ขอบคุณรองแม่ทัพภาคสองที่ไปเจรจาด้วยตัวเอง พล โทนัทพลตีนัทหรือพลเออพลตีนัทไม่ขอบคุณผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีที่ไปเจรจา ไปขอบคุณฮุนเซนไปขอบคุณกัมพูชา โอ้ยนี่มันรัฐมนตรีไทยหรือรัฐมนตรีเขมรในนายภูมิธรรมเลย